การฝันว่าฟันหักในความเชื่อของคนไทยมักเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง หรือความสูญเสียที่เกี่ยวข้องกับชีวิตการงาน หรือความสัมพันธ์ในบางแง่มุม นอกจากนี้ ความฝันลักษณะนี้ยังสามารถเป็นสัญญาณเตือนให้คุณระมัดระวังในการดำเนินชีวิตและตัดสินใจในเรื่องสำคัญ รวมถึงโชคลาภในบางครั้งด้วย ฝันว่าฟันหน้าหัก การฝันว่าฟันหน้าหักมักสะท้อนถึงความเปราะบางในเรื่องชื่อเสียงหรือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด คุณอาจต้องเผชิญกับความผิดหวังหรือความกังวลที่เกี่ยวข้องกับการเข้าสังคม คำเตือน ระวังปัญหาความสัมพันธ์หรือความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นในช่วงนี้ ควรระวังคำพูดและการกระทำที่อาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของคุณ การเสี่ยงโชคสามารถลองเสี่ยงโชคได้เล็กน้อย เลขมงคล หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ ฝันว่าฟันกรามหัก ฟันกรามที่หักในฝันมักสื่อถึงปัญหาใหญ่หรืออุปสรรคในชีวิตที่ต้องการความอดทนและความพยายามในการแก้ไข อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือสุขภาพ คุณอาจต้องรับผิดชอบงานที่หนักขึ้น หรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด คำเตือน ใส่ใจสุขภาพร่างกายและการจัดการเวลาของตัวเองให้ดี การเสี่ยงโชคยังไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชค ฝันว่าฟันหักหมดปาก การฝันว่าฟันหักหมดปากอาจเป็นคำเตือนถึงความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต เช่น การเงินหรือความสัมพันธ์ที่สำคัญ คำเตือน ระวังการใช้จ่ายเงินหรือการลงทุนที่อาจทำให้เกิดปัญหา หมั่นตรวจสอบเรื่องการเงินและความสัมพันธ์รอบตัว การเสี่ยงโชคไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคในช่วงนี้ ฝันว่าฟันหักแล้วมีเลือดออก การฝันว่าฟันหักและมีเลือดออกสื่อถึงความเสียหายหรือความเจ็บปวดที่อาจส่งผลกระทบต่อจิตใจและร่างกาย คุณอาจเจอกับปัญหาหนักที่ต้องแก้ไข หรือเรื่องที่ส่งผลต่ออารมณ์ คำเตือน ควรดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองและหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง การเสี่ยงโชคสามารถลองเสี่ยงโชคเล็กๆได้ เลขมงคล หนึ่งเก้าสามเก้าเก้าสามหนึ่งเก้าสาม ฝันว่าฟันหักแล้วงอกใหม่ การฝันว่าฟันหักแล้วงอกใหม่เป็นสัญญาณบวก หมายถึงโอกาสใหม่ ความสำเร็จ หรือการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต คุณอาจได้รับโอกาสดีในด้านการงานหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆ คำเตือน อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ และควรตัดสินใจอย่างมั่นใจ เลขมงคล สองแปดสี่แปดแปดสองสี่แปดสอง ฝันว่าฟันผุแล้วหัก ฝันว่าฟันผุแล้วหักสะท้อนถึงปัญหาที่สะสมมานาน คุณอาจต้องเผชิญกับผลกระทบจากการละเลยสิ่งสำคัญ คำเตือน ระวังปัญหาเรื่องการเงิน หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับการแก้ไข ควรจัดการปัญหาที่ค้างคาให้เรียบร้อย การเสี่ยงโชคยังไม่ควรเสี่ยงโชคในช่วงนี้ ฝันว่าฟันหักเพราะอุบัติเหตุ การฝันว่าฟันหักเพราะอุบัติเหตุเป็นคำเตือนเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกะทันหัน หรือเรื่องที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ อาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงหรือสูญเสีย คำเตือน ระวังอุบัติเหตุหรือปัญหาที่เกิดจากความไม่รอบคอบ การเสี่ยงโชคไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคในช่วงนี้ ความฝันว่าฟันหักสามารถเป็นทั้งคำเตือนและสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงในชีวิต สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ และหากคุณสนใจเสี่ยงโชค ควรใช้เลขมงคลตามลักษณะของความฝันนั้นๆ เพื่อเสริมดวงหรือเพิ่มความมั่นใจ